ปลานิลครับ โอ้ยไม่โดน ไม่โดนอีกแล้ว โดนครับปลานิล สวัสดีครับท่านนะที่เข้ามารับชมช่อง NK สายล่าครับ วันนี้พามาออกหมายยิงปลาครับ นี่มากับเจ้านี่ครับมินิครับ ติด red dot ครับ ที่มาหายิงปลานะครับ มีปลานิลลอยอยู่แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ ไซส์ก็พอได้อยู่นะไซส์ทอด หมายนี้เคยมาครับ เคยมายิงหลายรอบแล้ว มีปลายังมีตัวอยู่ครับปลานิลลอยค่อนข้างเยอะอยู่ เดี๋ยวมาดูกันครับ เดี๋ยวขอขึ้นปืนแป๊บ มีปลานิลลอยอยู่ครับ มีปลาลอยอยู่มากครับ เห็นปลาอยู่ ไม่มีที่ซุ่มดีๆครับผมไม่มีที่ซุ่มดีๆในปลาปลานิลลอยอยู่ตัวแถวไซส์ฝ่ามือได้อยู่ ต้องซุ่มครับ เดี๋ยวหาทำเลดีๆ ซุ่มดูสักหน่อย พอมีตัวอยู่ครับ นี่ครับ มินิครับผม อันนี้พามาเจิม ไม่รู้ว่าจะหมานหรือเปล่าวันนี้ นี่ครับเพลิน หน้าไม้ที่ใช้ครับ มีเวลาว่างพอดีครับ ก็เลยลองแวะมาดูครับ เดี๋ยว รอติดตามรับชมกันครับ เดี๋ยวหาที่นั่งดีๆก่อน ตอนนี้ขึ้นมาอยู่บนต้นไม้ครับ แต่ก็ลำบากอยู่ ดู น่าจะทนอีกได้สักพักหนึ่งครับ รอดูสักพักหนึ่ง ปลามันชอบขึ้นตรงนั้น ลำบากอยู่ พอสมควรนะครับลำบาก ดู มีฝูงปลา ซิวนะครับเนี่ยเป็นฝูงเลย อยู่ ลูกปลาเยอะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผม จะข้ามไปฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นมีต้นไม้ขึ้นอยู่ แต่ไม่รู้ว่าปลา จะลอยหรือเปล่าฝั่งนู้นมันเป็นป่าหญ้า ตรงนู้นเป็นป่าหญ้าแล้วมีป่าหญ้าอยู่ปลาช่อนน่าจะขึ้น จิบน้ำอยู่แถวนั้น เห็นปลาช่อนอยู่ครับ ช่อนขึ้นอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง แต่ตัวไม่ใหญ่ ต้องรอลุ้นไปเรื่อยครับ ว่ามันจะขึ้นน้ำตอนไหนปลานิลขึ้นเยอะครับแต่ตัวไม่ใหญ่ไซส์ใหญ่ๆน่าจะ ไม่ค่อยลอยหรอกครับ มันจะไซส์เล็กๆ เผื่อฟลุกได้ครับปลาไซส์ใหญ่เนาะไซส์โล มันน่าจะมีอะไร รอลุ้นไปครับ ปลานิลครับ โอ้ยไม่โดน อีกแล้ว ปลานิลครับ ปลานิลขึ้นบริเวณนะ ไม่โดนอีกแล้ว มันออกสายครับปืนมันออกสายไม่รู้เป็นไร อืมผมก็เล็งตรงปืนออกสาย ต้องแก้ไขใหม่ครับ แม่ โดนเหรอ เห็นชัดเลยว่าลูกออกซ้ายครับ มันเป็นอะไรไม่รู้ ก่อนหน้านี้ ซัดไปหลายทีมากเลยครับ ไม่โดน ลูกมันออกซ้ายครับ ไม่รู้เป็นอะไร อยู่ที่ยางหรือว่า อะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะ กล้องก็ ตั้งตรง หรือว่าตรงนะกล้องก็ ลูกนอกซ้ายหน่อยครับ เล็งตรงๆอย่างนี้ลูก มันออกซ้าย บางทีก็ น่าจะเป็นที่ยางครับเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนยางใหม่ดู วันนี้ไม่ได้เอายางมาด้วย ปลาก็ลอยดีอยู่ครับแต่ ช่วงนี้มันก็เย็นแล้วด้วย โดนครับ นิน เกือบข้ามครับ โดนสัน ใสสวยอยู่ครับ ไฟสวยอยู่ครับ ลอยอยู่ข้างล่างเลย ตัวอ้วนนะปลานิล จนได้ ดูครับ ถือว่าสวยเลยครับตัวนี้ นี่ หมานครับมาแล้วมันลอยอยู่ดูมินครับเข้า เห็นมากย้ายมาที่ใหม่ครับ ข้ามมาฝั่งนี้เนาะเห็นมันล่อง ล่องน้ำครับยิงกดลึกอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย เกือบข้ามเหมือนกัน สวยครับ ปลาไซส์ใหญ่อยู่นะ นานเจอครับดูฝ่ามือใช้ฝ่ามือครับดู ลอยว่าย ล่องมาตรงนี้ครับเป็นร่องน้ำลึกไม่ลึกแล้วครับประมาณหัวเข่าได้ กดปืนต่ำๆ เกือบข้ามครับดู แจม พันเลยครับ ดีว่าโดนคีบตรงนี้แข็งอยู่ เดี๋ยวปลดปลาข้างล่างครับ สายพัน ขึ้นเฮ้ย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  เฮ้ย ปล่อยลงไปก่อน ลงไปปลดข้างล่างครับ หายใหญ่อยู่ มินครับเกือบหลุด ปลดปลาก่อน ไม่ได้เอาอะไรมาใส่ด้วยวันนี้ มีเวลาก็มาเลยครับว่างก็เลยมาเลยรีบมาด้วย นี่ครับปลานิล เอาเรื่องอยู่ครับไซส์นี้ พอ ไซส์กำลังกินเลย เอาแล้วมินิมินิ เจอมินิแล้วครับส่วน เกือบหลุดครับโหยิง นิดเดียวเองข้ามพอกดลึกแล้วนะครับเนี่ยกดลึกแล้วโดนหมิ่นเกือบหลุด แจ๋ว หนึ่งแต้ม ไปครับ ดูต่อ นี่ครับปลามันล่องน้ำ เป็นร่องน้ำอยู่ตรงนี้แล้วตรงนั้นเป็นป่า มองเห็นพอดีเลย เกือบกดกล้องไม่ทัน รีบยิงด้วย แจม เดี๋ยวมารอลุ้นกันต่อครับ นี่ เติมแต้มแรกไปแล้วครับ มินิ ปลาขึ้นอยู่บริเวณ นะครับช่องว่าง ตรงต้นไม้ครับปลาขึ้นบ่อยครับตรงนั้น เดี๋ยวรอลุ้นกันครับจะมี ปลาช่อนไหมแหบขึ้นจิบน้ำบริเวณนี้หรือเปล่า รอชมกันครับ เดี๋ยวผมว่าจะรอ ดูอีกสักพักหนึ่ง นั่นก็ ต้องกลับครับ เดี๋ยวรอดู แป๊บนึงก่อนเพราะว่ามันจะมืดแล้วไง วันนี้ผมออกมาด้วยก็ออกมาตอนเย็นแล้ว ตอนออกบ้านก็ สามโมงครึ่งแล้วครับ เดี๋ยวถ้ามันเย็นก็ต้องกลับครับเดี๋ยวรอ อีกสักพักหนึ่งก่อน รอติดตามครับ ไม่โดนอีกแล้ว อะไรครับเนี่ย เฮ้ย แย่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  ครับ คลิปนี้ก็คงจะหมานแค่ตัวเดียวแหละครับ ปลามันลอยเยอะครับ แต่ ยิงไม่ถูกเลย เหมือนลูก มันออกซ้ายหรือมันเป็นที่ยางหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ คือลั่นไกลไปแล้วปุ๊บมันเล็งก็เล็งตรงครับแต่ ทีนี้ลูกมันออกซ้ายมือมือเนาะออกไปทางซ้าย ยิงปลาหลายตัวอยู่แต่โดนแค่ตัวเดียวครับ ถือว่าก็ยังไม่แห้วเนาะโอเคครับ ยังไงผมก็ฝากติดตามคลิป ช่อง NK สายล่าด้วยนะครับ อันนี้หมาแล้วครับหนึ่งแต้มครับ ยังไง ช่วยเป็นกำลังใจกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ครับแล้วพบกันใหม่ครับคลิปหน้าเดี๋ยวต้องมา แก้มือแน่นอนครับหมายนี้ โอเคครับสวัสดีครับ